ที่จังหวัดสุโขทัยนะคะก็ เริ่มดำเนินการกรกฎาเหมือนกันเนาะแต่แต่จริงๆแล้วได้มีการพูดคุยกัน ภายในก่อนตั้งแต่มิถุนา แล้วก็มาจัดวงห้าสิบคนตอนกรกฎา ที่ น้องเอ็มกับน้องตูนไปแล้วก็ ชอบใจชอบใจแนวคิด จาก น้องเอ็มตรงที่บอกว่า เราเราอย่าไปวางเงื่อนไขให้เด็กเกิดการแข่งขันแต่ ให้เขา รู้สึกรับผิดชอบร่วมกันแนวคิดอันนี้ก็เอากลับไปใช้ แล้วพบว่าดีมาก ทำให้แบ่งเบาภาระของครูได้มาก เด็กเขาจะรู้สึกรับผิดชอบร่วมกันแล้วก็เขาจะบริหารจัดการเองแล้วแล้วเรานั่งดูแล้วเราจะ นั่งยิ้มอ่ะนั่งยิ้มว่าคนนั้นจัดการอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ ซึ่งไม่บอกรายละเอียดอย่างที่น้องอ้อบอกว่าให้ไปอ่านเองเนาะแล้วก็
ให้ไปอ่านเอง
แล้วก็แต่พี่ไม่แน่ใจนะว่าพี่เขียนไว้ละเอียดแค่ไหนอ่าแล้วก็อีก อีกอันหนึ่งก็คือ เอ่อ เทคนิคเทคนิคเอ่อ PBL มันก็จะมีเอ่อการสอนด้วยโครงงานใช่ไหมคะ พี่กำลัง ไม่ใช่พี่ละพี่ทางนี้แต่ทางนี้พอดีกำลังสอนให้เด็กเขียนโครงการเพื่อที่จะให้เด็กทำโครงงาน เป็นโครงการสร้างสุขภาพ ในโรงเรียนทีนี้ตอนนั้นวิธีการสอนก็คือให้เด็กหัดเขียนโครงการก่อนแล้วก็เด็กก็เขียนไม่ได้ เราก็แก้แล้วแก้อีกเด็กก็เขียนไม่ได้พอมาได้เรียนรู้ตรงนี้ปุ๊บว่าการเรียนรู้จะเกิดจากการลงมือทำเพราะฉะนั้นพอกลับไปถึงก็บอกเด็กบอกว่าโครงการที่ให้เขียนส่งมาแล้วก็แล้วก็ ยุติแค่นั้นแค่แค่ให้คะแนนแค่ส่งโครงการแค่นั้นแล้วก็ยกเลิกอันนั้นจบแค่นั้นแล้วเราจะทำโครงการใหม่ โดยที่สุโขทัยก็ทำโครงการเรื่องน้ำเหมือนกันเพราะว่า จะได้ไปในทางเดียวกันเวลามาพูดคุยกันตั้งวงคุยกันมันจะได้คุยกันรู้เรื่องก็เลยทำโครงการเรื่องเรื่องน้ำแต่สวรรค์นั้นนี่ ครอบคลุมเด็กนักเรียนห้าอำเภอ อ่าแล้วนักเรียนที่ที่สอนอยู่นี่มีสอนมสองกับมห้า มห้านี่สอนสิบห้องเพราะฉะนั้น คงเป็นไปไม่ได้ที่ครูจะพาเด็กลงไปเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเป็นวิธีการที่ให้เด็กลงไปทำเอง เด็กก็จะ สนุกสนานที่จะทำแล้วก็ ยังไม่จบเพราะยังไม่ได้ถึงขั้นตอนนำเสนอ อ่าแต่พอดีสิ้นเทอมมีสอบปลายเทอมก็ให้เด็กเขียน เขียนในสิ่งที่ตัวเองได้ไปไปทำมา เขียนเล่าครูตั้งใจไว้ว่า จะไม่อ่านเขาเขียนยังไงก็คือมันคือประสบการณ์ของเขา ก็จะให้คะแนน แต่ปรากฏว่า ลองอ่านเพราะเพราะว่าโดยปกติแล้วเราก็อดไม่ได้ที่จะอ่านแต่พอลองอ่านแล้ว มันเหมือนต้องอ่านทุกคนนะ เพราะว่า บางบางคนเขาจะเขียนมาแล้วเราแบบอึ้งว่าเด็กโอ้โหเขาไปได้เรื่องราวได้การเรียนรู้อะไรอย่างนี้มากมายเพราะว่าให้เขาทำ ตั้งตั้งประเด็นให้เขาเขียนให้เขาทำว่าน้ำแห่งชีวิตแต่แล้วแต่ว่าเขาจะทำน้ำอะไร บางคนก็ทำสายน้ำบางคนก็ทำน้ำบาดาลน้ำ น้ำแม่น้ำแต่เขาจะตั้งชื่อของเขาไพเราะเพราะพริ้งมากตั้งชื่อโครงงานเขา แล้วก็ ในส่วนที่เป็นปัญหาก็มีเพราะว่า ในขณะที่เขาไปดำเนินการกลับมาถึงชั่วโมงเราก็จะมาตั้งวงคุยกัน ว่าเขาไปทำอะไรมาบ้างเจอปัญหาอุปสรรคอะไรยังไงเป็นยังไง ก็เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนแรกตั้งชื่อโครงงานยังไงเตรียมเตรียมการยังไงที่จะลงไปแต่ปัญหาของการตั้งวง ที่ที่พบก็คือจำนวนของเด็กอะ เยอะห้าสิบคนแล้วด้วยความเป็นเด็กบริบทของเด็กก็ไม่เหมือนกับพวกเราใช่ไหมคะพอพวกเรานี่เราก็ตั้งใจฟังกันแต่ของเด็กนี่ก็ ไม่ไม่ฟังอาจจะเป็นปัญหาตรงนั้นมันก็จะทำให้ แทนที่แทนที่เด็กจะได้ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้มันก็ตรงนั้นจะ ยังเป็นเรื่องที่จะต้องเอาไป หาหาวิธีการแก้ไข แต่รวมแล้วคือต่อให้เจอปัญหาอุปสรรคยังไง พบว่า มันเยี่ยมยอดมากจะต้องทำต่อให้ได้
ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ คร่าวๆเนาะไม่ไม่อยากให้เพื่อนไป